นี่กันแย้มต่อขั้นด้วยนะ
บอกว่า
ชิโร่เดินแล้ว
ที่หนึ่งอยู่ตรงไหนก็จะมีแย้อยู่ตรงนั้นแหละ
เดินแล้ว
คัน
ขันแสบแสบคันๆนะหนู
เอาแข่งกันนะคะสู้กันสู้กันลูกนะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเออ
เข้าทรงติดผีเข้าเจ้าพระพุทธเจ้ามีแต่บอกทางให้มันไม่ใช่ทางพระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงเรื่อง ในมรรคผล พูดถึงเรื่องวิปัสสนาในมหาสติปัฏฐานสูตร ไม่ได้บอกว่าเจ้าของเขาใหญ่ ทำให้บรรลุมรรคผล มันไม่มี อย่างนี้มันไม่ใช่ลูกศิษย์กูมึงจะไปไหนไป ตั้งแต่วันนั้นไม่มาไปหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกแล้วมึงไม่ใช่ลูกศิษย์กู ลูกศิษย์กูไม่แหกข้อ ลูกศิษย์กูไม่ติดของบ้าๆลวงๆอย่างนี้
ภาษาคือชีวิต ช่วยกันคิด จิตแจ่มใส เรารักภาษาไทยมารวมด้วยช่วยกัน เราต้องคิดระลึกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราต้องช่วยกันคิดทีละนิดจิตแจ่มใส มาพัฒนาบ้านเมืองด้วยกันช่วยเป็นจิตอาสา